สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้จะมาทำตามคำขอของ FC นะครับ ขอมาหลายวันแล้วครับ บะหมี่ <coughs> เกี๊ยวต้มยำ เนี่ยติดคออีกอะ ขอจิบน้ำกระเจี๊ยบครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับ ทำง่ายๆ นะครับ วันนี้น้ำซุปก็จะใช้เป็นน้ำซุปผงปรุงรสเลยนะครับ มาดูเครื่องนะครับ ค่อยชั่วหน่อย เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้เกี๊ยวครับ ก็เชฟก็ตีแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ชูรส รสดี ซอสฝาเขียว พริกไทย น้ำมันหอยนะครับ ตีให้เข้ากัน แผ่นเกี๊ยวเดี๋ยวจะห่อครับ กระเทียมไว้เจียวครับ มะนาวเอาไว้ใส่ถั่วลิสงเดี๋ยวคั่วครับ เชฟจะทำเป็นคลิปสั้นๆ นะ จะตัดให้เพื่อนๆ ดูนะครับ จะได้ทำง่ายๆ แคบหมูครับ แล้วอันนี้เป็นหมูเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับ มีถั่วฝักยาวครับ คะน้าครับ มีสลัดครับ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งนะครับ ไปครับ ไปเตรียมเครื่องกันครับ เดี๋ยวเชฟจะไปเจียวกระเทียมกับเอาถั่วลิสงนี่ไปคั่วก่อนนะครับ วิธีห่อเกี๊ยวนะครับ อันนี้แผ่นเกี๊ยวนะครับ เอาเนื้อหมูมาครับ สบายสบายสไตล์เชฟโหน่งนะครับ แล้วแตะน้ำนะครับ นี่ครับ ปิดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเชฟห่อเกี๊ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เชฟก็เตรียมเครื่องครบหมดแล้วนะครับ มีเกี๊ยวที่เชฟห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสามชั้น เอ้ย หมูสามชั้นว่ะ เดี๋ยวขอจิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง หมูสามชั้นนะ ค่อยยังชั่ว หมูสับรวนนะครับ หมูชิ้นต้มสุกซอยเรียบร้อย อันนี้เครื่องต้มยำต้องมีนะครับ ต้นหอม ผักชีต้องใส่ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีผักกะปืน สลัดสวยๆ ครับ คะน้าปอกแล้วก็ซอยเฉียงๆ นะครับ ถั่วฝักยาวก็ซอยเฉียงๆ นะครับ ถั่วลิสงก็คั่วมาเรียบร้อยครับ คั่วมาอย่างดีเลยครับ หอม แคบหมูครับ กระเทียมเจียวครับ นี่ครับ เครื่องก๋วยเตี๋ยว ใครว่ายากครับ ง่ายนิดเดียว เรามาดูส่วนของน้ำซุปนะครับ ใครว่าก๋วยเตี๋ยวต้องต้มหม้อน้ำซุปหม้อใหญ่ๆ เชฟจะต้มหม้อที่เราใส่ไอ้มาม่าเนี่ยนะให้ดูนะครับ เอาละครับ มาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ กะสัก 2 ถ้วยนะครับ เอาสัก 2 ถ้วยพอ ผงปรุงรสครับ ถ้าใครไม่มีก็เอาซุปก้อนใส่ก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ ไม่เสียเวลา เชฟจะใส่ตังฉ่ายไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ สูตรที่ไม่มีใครเขาบอกกันนะครับ อันนี้มีขายนะครับ ทั่วไปนะครับ นี่ครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองมา 1 ช้อนครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งครับ เดี๋ยวไปตั้งไฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปเชฟโหน่งครับ ถ้าใครที่ว่าจะทำหม้อใหญ่ๆ หน่อยก็ซื้อซุปข้อกระดูกหมูมาใส่นะครับ แล้วก็ <coughs> เพิ่มเครื่องพวกนี้เข้าไป แล้วไอเนี่ย เชฟก็บอกให้มันมีขายทั่วไปเนาะ ในห้างก็มีขายครับ น้ำหอมดองเนี่ย แล้วก็ซื้อไอ้เครื่องปรุงซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ซองละ 20 บาท ในห้างก็มีขายนะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วก็ซื้อหัวไชเท้าใส่ รากผักชีใส่นะครับ แค่เนี้ยจบข่าวไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเชฟจะเอานี่ไปทอดนะครับ เชฟจะทอดสัก 4-5 ตัวพอครับ พอทานเอา ไปครับ ลวกก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยครับ ตอนนี้น้ำลวกเราก็เดือดแล้วนะครับ ส่วนน้ำซุปเราก็โอเคแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะลวกก่อนเลย ผักคะน้ากับถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยววันนี้เชฟจะเอาสักสองก้อนเลยนะ เชฟรู้สึกว่าหิวข้าว โอเค เอาแล้วครับ ขึ้น อย่านานครับ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว เส้นหมี่นะครับ เราทำกินเองครับ ไม่ต้องล้มไม่ต้องล้างอะไรมันนะครับ เชฟเอาสองก้อนนะครับ เอาละครับ ได้แล้วครับ เส้นใสๆแล้วครับ ขึ้นครับ เอาแล้วนะครับ หลังจากเชฟทอดของเรียบร้อย ลวกบะหมี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซุปกันเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ พริกป่นครับ น้ำตาล ชูรสครับ นี่น้ำซุปร้อนๆเลยครับ พริกไทยครับ ยังไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องปรุงอยู่นะครับ น้ำปลาครับ กระเทียมเจียวครับ ผักครับ หมูสับครับ หมูชิ้นครับ น้ำส้มครับ เหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง มาแล้วครับ ถั่วลิสงป่นครับ ใส่ไปนิดก่อนหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเอาใส่ทีหลังได้นะครับ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษครับ ถั่วลิสงป่นนะครับ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้ครับ น้ำซุปครับ สองก้อนก็ใช้สัก 3 ทัพพีนะครับ เผื่อหน่อยดีกว่า เผื่อมันแซ่บเวอร์ นี่ครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ขนานแท้ครับ เพื่อความชัวร์คนเครื่องให้เข้ากันอีกทีนะครับ ขอชิมก่อนนะครับ ให้เครื่องมันเข้ากันดีก่อนนะครับ เครื่องมันละลายก่อนนะครับ เชฟชิมก่อนนะครับ จ๋างส้มครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่เลยนะครับ สูตรต้มยำนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำครับ เดี๋ยวขาดเหลืออะไรรสชาติเนี่ย เราเติมได้นะครับ เพราะว่ามะนาวเรายังไม่ได้บีบเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำของเชฟโหน่งกินเที่ยวครับ เมนูง่ายๆครับ ที่เพื่อนๆขอมานะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ถั่วลิสงยังมีนะครับ เติมเพิ่มได้ แคบหมูยังไม่ได้ใส่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ สูตรสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วย ถ้ายังเผ็ดไม่พอ เดี๋ยวเติมพริกป่นนะครับ น้ำส้มดองครับ เราดองคนเดียวนะครับ น้ำปลา พริกไทยครับ ถั่วลิสงครับ คั่วใหม่ๆนะครับ คั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ เติมได้นะครับ กระเทียมเจียว เจียวใหม่ๆนะครับ เกี๊ยวทอดคนเดียวครับ แคบหมูครับ ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอ บีบมะนาวใส่เพิ่มครับ นี่ครับ หอมมากครับ หอมน่าทานมาก เดี๋ยวถ้าบีบมะนาวเข้าไปใส่นี่รับรองอร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำรสแซ่บครับ ทานกับบรรยากาศใกล้ฝนจะตกนี่นะครับ แคบหมูหอมๆครับ แคบหมูใหม่ๆครับ สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ FC ขอมานะครับ นี่ครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับ ชามใหญ่ๆนะครับ เกี๊ยวทอดนะครับ อร่อยครับ นั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ หอมๆนะครับ สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยวครับ เมนูวันนี้ง่ายๆนะครับ ตามสไตล์เชฟโหน่งทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆขอมาเชฟจัดให้ครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ ใครบอกว่าการทำก๋วยเตี๋ยวเป็นเรื่องยากนะครับ ทำแบบเชฟนี่ครับเป็นเรื่องง่าย ถั่วลิสงคั่วใหม่ครับ กระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆนะครับ ทำง่ายครับ ทำกับข้าวอย่าซีเรียสนะครับ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายครับ ถ้าเราเหลือเราก็เก็บเข้าตู้ไว้นะครับ เอาไว้ทำเป็นเส้นเล็กบ้างหรือว่าอย่างอื่นบ้างก็ได้นะครับ ง่ายๆครับเมนูพวกนี้ แล้วก็เกี๊ยวเชฟก็ห่อให้เพื่อนดูแล้วนะครับ เชฟก็ห่อแล้วก็เอามาทอดบางส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ให้แอดมินเพจนะครับ วันนี้เชฟก็เอาสองก้อนเลยนะครับ รู้สึกว่าจะหิวข้าวหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝนก็ทำท่าจะตกแล้วครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆอย่างเชฟนี่นะครับ ต้มยำนี่นะครับ ใส่มะนาวนี่นะครับ บีบมะนาวใส่เข้าไปครับ อือหือ เหมือนเดิมนะเชฟอะ อื้อหือ เปรี้ยวปากขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ อื้อหือ ได้ใจแม่ มาจิ้มน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ ได้ใจ อื้อหือ ทานแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เส้นก็ใหม่นะครับ ถั่วลิสงก็ใหม่ แล้วก็ผักปลอดสารพิษ เชฟปลูกคนเดียว แล้วก็ เกี๊ยวก็ทอดคนเดียว แคบหมูครับ แคบหมูก็ใหม่ๆ เลยนะครับ ทอดใหม่ๆ เชฟรู้เจ้าที่ป้าทอดใหม่ๆ มา ใส่แคบหมูครับ โอ้โห สุดยอดครับ ชามนี้นี่สุดยอดครับ บะหมี่สองก้อนครับ อื้อหือ หอมมาก น้ำลายแตกเลย อื้อหือ เพื่อนๆ ลองทำดูนะครับ อย่างเชฟบอกเนี่ย ทำง่าย อื้อหือ เหมือนเดิมครับ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวเชฟขอเวลาแป๊บนึง เชฟลืมเอาอันนี้มาจับเวลา เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวขอแวะแป๊บนึง มาละ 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 ตั้งเวลาก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยว FC จะบ่น โอเค นั่งทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเหลือนั่นก็ ที่มันเหลือนั่น เดี๋ยวเชฟพรุ่งนี้ก็น่าจะทำเป็นแห้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆ หน่อยเนาะ เพราะว่าเชฟว่าอร่อยมาก อื้อหือ สะใจมาก เกี๊ยวกรอบหอมชื่นใจ น้ำซุปหน่อยนะ อื้อหือ หอมถั่ว หอมกระเทียมเจียวใหม่ๆ แคบหมูใหม่ๆ หอมมะนาว เกี๊ยวทอดใหม่ๆ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ต้องมีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผักชีฝรั่งเนี่ย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย แล้วก็ต้นหอมครับ สุดยอดมาก FC ขอมาเชฟทยอยตัดให้นะครับ จัดให้ไปเรื่อยๆ นะครับ บอกว่าเอาง่ายๆ ชอบแบบที่เชฟทำมาเอาง่ายๆ เดี๋ยวเชฟจัดให้ เชฟก็พยายามอย่างที่เพื่อนบอกนะ เคี้ยวก่อนแล้วค่อยพูด เชฟก็ขออนุญาตเหมือนเดิมเนาะ เชฟก็อย่างเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเพื่อนก็จะบ่นอีก ลองมาทำดูนะ เมนูที่เชฟทำให้ดูง่ายๆ เอาให้เด็กทาน แล้วก็โดยเฉพาะวันหยุดนะ ยอดเยี่ยม อร่อยมาก แคบหมู ไม่ผิดหวัง ช่วงนี้เชียงใหม่ก็ฝนตกทุกวันนะครับ ตกเยอะมาก ไม่เอาปลาไปหมักอะ <laughs> แต่ถามว่าเชฟทำเป็นไหม เชฟทำเป็นนะ ตอนที่เชฟอยู่บ้านเชฟกับไอ้แม่เชฟอะ เชฟก็อยู่โรงงานน้ำปลานะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะไปทำขายเนาะ ก็เอาไปอะแดปเอาเหมือนอย่างที่เชฟเคยพูดอะ หาซื้อเจ้าที่แม่ค้าแบบ พูดแบบอะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปฟังเท่าไหร่เนาะ อันนี้คนที่เป็นแม่ค้าก็อย่าโกรธเชฟเนาะ เชฟก็จะแนะนำให้เพื่อนๆว่า ซื้อมาชิมหลายๆเจ้าหน่อย อย่างสมมุติว่าพริกป่นนี่เนาะ ก็ดูเอาซื้อมาหลายๆเจ้า แล้วก็เราต้องชิมก่อนลูกค้านะ ชิมดูว่ามันหอม มันเผ็ด มันถูกไหมอย่างที่เขาโฆษณานะ ถ้ามันถูกอย่างนั้นเราก็ซื้อมา แต่ถ้ามันไม่ถูกกว่านั้น หรือว่าเราชิมแล้วปุ๊บมันไม่ถูกปากก็ไม่ต้องซื้อมา หรือซื้อมาแล้วมันอยู่ได้สักวันสองวัน กลิ่นสีมันเปลี่ยน เราก็ทิ้งไปเลย แล้วก็อันนี้ เอ๊ะ วันนี้รู้สึกว่าอะไรจะดำตึ๊บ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  กบเขียดเต็มหลังบ้านเลยนะเพื่อนๆนะ ขออภัยด้วยใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวเชฟก็ปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวเชฟก็จะนั่งกินต่อให้หมดเลย อร่อยมาก อื้อหือ อร่อยจริง FC ขอมาเนาะ เชฟก็จัดให้ ก็จะทำแบบง่ายๆ อย่างเงี้ยแหละ จะไม่ทำอะไรที่มันยาก แต่เพื่อนๆ ถ้าเอาไปอะแดปขายเงี้ย เชฟว่าขายได้แน่นอน เพราะอะไร ถ้าของพวกเนี้ยมันใหม่หมด สดหมดเงี้ย อย่างที่เชฟทำให้เพื่อนๆ ดูนี่นะ รับรอง ใครกินแล้วก็ติดใจ อร่อยแน่ เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้ามีอะไรเนาะ ใหม่ๆ เนาะ เดี๋ยวเชฟจะนำเสนอ เหมือนเดิมนะ เชฟก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตามนะ กดติดตามให้เชฟหน่อย ตอนนี้เชฟก็มี FC อยู่เกือบ 400 มั้ง แต่เชฟก็ไม่ได้ท้อนะ เชฟก็ทำไปเรื่อยๆ ก่อน อันนี้ไปคุยกับเพื่อนๆ ไป เพื่อนๆ ก็เห็นหน้าเชฟ ได้เห็นนี่ ได้คุย ได้ทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย ถามว่า <coughs> ไปเที่ยวอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้ทาง YouTube ซัพพอร์ตมาหน่อยเนาะ จะได้มีทุนทรัพย์กระเป๋าหน่อยนึง จะได้เที่ยวม่วนหน่อยเนาะ เพื่อนๆ ว่าไหม ถ้ามีคนไหนมาซัพพอร์ตเนี่ยเนาะ เวลาขับรถขับลาเนี่ยมันจะได้แบบว่า เอ้ย สบาย มีคนซัพพอร์ต เอาละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ อย่าลืมลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆ สไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยครับ